สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับ TEEDED NINJA กับทีเด็ดบอลสกอร์สูงแรกนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ก็สรุปทีเด็ดที่ให้ไปเมื่อวานนะครับในคู่ระหว่างดาร์มสตัดเปิดบ้านรับการเยือนของโฮสไตน์คีนนะครับก็มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเป็นหนึ่งประตูนะครับเมื่อวานนะครับก็เจ้าไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับพาไปดูในรอบสองทุ่มครึ่งนะครับในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับในคู่ระหว่างเอาบวกนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์แบไลซิกนะครับ ก็บอลคู่นี้นะครับ เคยพบกันนะครับห้านัดหลังสุดนะครับออกสกอร์สูงแรกไปห้าเกมเลยนะครับและออกสกอร์สูงเต็มเวลาไปสามเกมนะครับ ส่วนฟอร์มของเอาบวกนะครับเจ้าบ้านเอาบวกฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับออกสกอร์สูงแรกไป สี่เกมนะครับและออกสกอร์สูงเต็มเวลาไปสี่เกมนะครับ ส่วนทีมเยือนครับไลซิกนะครับห้านัดหลังสุดออกสกอร์สูงแรกไปสี่เกมครับและออกสกอร์สูงเต็มเวลาไปสามเกมครับในห้านัดหลังสุดนะครับ ขอบอลคู่นี้ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้อาร์เบไลซิกนะครับทีมเยือนนะครับเป็นต่อที่หนึ่งชั้นนะครับ ส่วนสูงเต็มเวลาเปิดมาที่สามลูกนะครับ บอลคู่นี้นะครับก็ให้กด สูงแรกนะครับหนึ่งเม็ดนะครับกดสูงแรกในเรทหนึ่งเม็ดนะครับ ถ้าหากไม่มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับก็ให้เล่นตามสูตรเช่นเคยนะครับก็ย้ำสูงครึ่งหลังไปนะครับย้ำเอากำไรหรือว่าย้ำเอาทุนคืนนะครับ ก็ยังไงก็มีประตูแน่นอนครับก็ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับนำเล่นฟุตบอลฟรีนะครับ เข้ากลุ่มแบบไม่เสียตังค์นะครับ แอดไลน์ผมมาได้เลยครับแอดไลน์แล้วก็ทักผมเข้ามาครับผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เฮงๆรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับ